สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Super Golf กันนะครับ ก็จะเป็นเกมแนว กอล์ฟนะครับ ถ้าใครไม่เคยเล่นกอล์ฟก็ จะให้ตี ตี ลูกกลมๆอันนี้นะฮะ ให้ไปถึงเส้น ชัยนะครับ อันนี้ผมไม่เคยเล่น ก็จะมาเล่นกันนะฮะ นะครับ ปัง อุ้ยเลยหลุมไปเลยนะฮะ เกมนี้ก็จะ เป็นเกมแนว ตีกอล์ฟ อุ้ย เกือบได้แล้วนะ มาเดี๋ยวเราไปดู ด่านต่อไปกันเลยดีกว่าเอ้ยต้องตีเบาๆต้องใช้ ทักษะความ แม่นยำสูงนะ ก็แม่นยำเลย มา ไป ไปตีกันนะครับปึ้ง คือ เกมนี้เราต้องทำการ กดตรงลูกบอลไฟตรงนี้นะฮะแล้วก็ กดตรงลูกบอลไฟแล้วก็ เลือกความว่าเราจะ ใช้ความแรงขนาดไหนอ่ะเราลองเจ็ดสิบสี่สิปึ้งแล้วกดลูกบอลไฟอีกทีอู้ ไม่ใช่เก่งนะครับฟลุกฟลุกแบบฟลุกแบบไม่น่าฟลุกได้อันนี้เขาไปใช้ทางลัดนะฮะเราใช้ทาง ใช้ทาง ก็ได้อ้าวมีคนเข้าไปแล้ว หรือเขาคนสุดท้ายนะครับไปโอ้โหเลย <laughs> เลยเลยจะไปสถานอื่นเลยโอเคมา โอเค เรา เราตีไปสามครั้งเนาะ ยิ่ง ปังไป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  อุ้ยไม่ทันอ่ะเกือบถ้าใครแบบดวงดีหน่อยก็โฮอินวันได้เลยนะ ไปอีกนิดเออ เราใช้สองครั้ง โฮอินวันก็คือ ตีครั้งเดียวลงหลุมเลย เฮ้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่ น้อยมาก อันนี้เราใช้ตีไปสองครั้งนะฮะ ไป ไป ปึ้ง โอ้ยเราต้องแรงกว่านี้เพราะว่า โอ้โหทวนลมเลยอ่ะมันทวนลมอ่ะ เราต้องไปทางนั้นนะ ไปเอาให้แรงเลย เอ้ย อุ้ย โอเค เรารอดมาได้แล้ว เราไม่ต้องไปเจอลมแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ตีเบาๆ เออ เราใช้หลักการความ แม่นยำนะครับ นี้ เราต้องรอ เออ คนก็ ลูกอื่นๆเข้าก่อนนะฮะ เราจะ ไปอันต่อไป อันนี้เราสามารถ spectate คนลูกกอล์ฟอื่นๆได้นะฮะ อันนี้เป็น นี่ อันนี้ ตอนนี้เหลืออยู่สองคนแล้วนะฮะ อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งลงไปแล้วฮะ อืม สองคนนี้ก็เหลือเวลาอีกสิบสองนาทีพร้อมกับคน ที่ยังไม่เข้าอยู่สองคน เฮ้ย ห้า สี่ สาม อ้าวมีเหลืออีกสามคนเหรอ เวลาหมดจ้ะ โอเค ไป หลุมต่อไปสิ เราใช้ไปทั้งหมด สามครั้งนะในการตี เราต้องตีทางนี้ ปัง อุ้ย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 ทำไม มา ไป เราสามารถ ยิ่งตีน้อยยิ่งพอยเยอะนะ ตีเยอะยิ่งพอยน้อย คือ มันก็ จะแบบ ยากนิดนึงนะ เข้าใจยากนิดนึง ใช่ปะ ก็เวลาเราลงนะ ก็จะได้ point มา เอาไว้ อ่ะดูสิ มีอะไร เราสามารถเข้า shop ได้เนาะ นี่ shop ตรงนี้ นี่ ไปเลย เล่นจ้ะ เราใช้การตีไปทั้งหมดห้าครั้งเนาะ โอเคไป ช้าๆหน่อยครับ มันต้องช้ามากอะช้าแบบ ช้าไปก็ขึ้นเนินไม่ไหว อย่าอย่าตก โอเค เราเป็นคนสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย เราจะลองไปทางลัดแล้วกันนะ ไปสนามอื่นเลย อู้ ตกน้ำด้วย แล้วลด แรงกระแทก ปึ้ง double bogey bogey อ้าว แล้วคนนี้เขาไม่ เขา away from keyboard เหรอ โอเค ตีนะ สุดแรงเกิด ปึ้ง อุ้ย สุดแรงเกิดไม่ได้ พุ่งออกสนามก่อน กลับไป ไปสุดแรงเกิดจ้ะ ไม่ ไม่ต้องสุดแรงเกิด อืม สุดแรงเกิดก็ไม่ถึงอ่ะ ไป อุ้ย อันนี้ก็แรงเกิน ไอ้นั่นก็เบาเกิน ไอ้
ไอ้นั่นก็เบาเกินไอ้นั่นก็แรงเกินอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราตีเลยโอ้ยไอ้นี่ก็แรงเกินอ่ะ ต้องประมาณนี้
เย่ โอเค เดี๋ยวเราตีไปปุ้งเลยนะ ตรงนั้นเลย ปัง เอาไม่ถึง เราไปทางที่มันแบบ safety ไม่ดีกว่าเหรอ
เออ ไม่จริงนะเราต้องเป็นคนแบบทางลัดโอ้โหทางลัดปุ๊บ ไปทางปกติน่าจะดีกว่า
เราใช้ไปทั้งหมด ไม่ ไม่ได้นะ เราไม่ได้คะแนน เราต้อง แล้วก็เบา เย่
เรามาดูวันนี้อู้ตีเข้าไป อันนี้คือวงล้อพิฆาต มี sound effect ฟ้าผ่าให้ด้วย นี่เหมือนเป็นขวดเกลือนะ เอออุ้ยมีคนแบบเด้งเด้งเด้งห้าทีแล้วลงไปไม่ถึงห้าสาม คนนี้ลงเร็ว เหลือแค่คนเดียว เรากลับขึ้นมาอ๋ออยู่อันดับเดิมนะ
แบบ เจ็ด ประมาณนี้ แต่สุดแรงเกิดปึ้ง อู้กลับมาที่เดิมโอ้ย คือต้องสุดแรงเกิดแบบของจริงปึ้ง โอ้ย สมองแบบ สมองแบบ ร่าเริงแจ่มใสสมองนะถ้าใครมาเล่นเกมนี้ เกมนี้คือเข้ามาปุ๊บเล่นได้เลย เข้ามาปุ๊บคือเล่นเลยไม่มีแบบ ไม่ต้องอธิบายก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ากอล์ฟคืออะไร เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเบี่ยงซ้ายไป แล้วก็แทกนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็แทกอันนั้น เออก็จะมีหลักการได้นะ ไปเบาหน่อย เดี๋ยวมันเด้งกลับมาอีก อันนี้คืออะไร อย่ากลับมานะ สโลว์หน่อยจ้ะ โอ้ น่าจะแรงไปครับ เอาไปสักประมาณหก โอเค ยังพอโอเค อย่างน้อยก็ดี ดีกว่าไม่ลงฮะ คนนี้คนนี้น่าจะ easy เลยแหละ เอ้า คนนั้นได้ไปแล้ว เร็วๆรีบลงรีบลงรีบลง โอเคคนนั้นได้ ทันเวลาพอดีนะฮะ แต่ว่าคนนี้ไม่ได้อู้เราขึ้นมาอันดับหก ต้อง วิ่งไปปุ้ง โอ้ย กดผิดไม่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  ไปประมาณนี้ Oh my god No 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 ประมาณนี้ เฮ้ยดันมาพอดีอีก ไป โอเค โอเค triple bogey ใช่ไหม ให้ซิริอ่านแล้วกัน โอเค เพราะเราอ่านอ่านแบบ อ่านมั่วบ้าง อ่านมั่วบ้างแบบ ถูกบ้างมั่วบ้างนะ เราขึ้นมา อันดับเจ็ดเหมือนเดิมเอ้ยหกเหมือนเดิมนะ อุ้ยอุ้ย ปึ้งอ้าวไม่ทันต้องประมาณกะประมาณแปดสิบเก้าสิบอะไรมานี้ โอเคไหม ปึ้งโอเคแล้ว ความแม่นความแม่นยำยังได้อยู่ อุ้ยอุ้ยลงไหมลงไหมไม่ลง นะ คือเราต้องประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เอ้า เผื่อไว้ทำไมห้าเซนห้ามิลลิเมตร เบอร์ดี้ ใช่ปะ เรามาดูคนอื่นกันนะครับว่าเขาจะ โอ้โหคนนี้ลงไปแล้วครับอย่างสวยอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง พากกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาพากกันไปก่อน สวัสดีครับขณะนี้ อยู่ที่ สนามกีฬากอล์ฟ โรบอกเซียนนะครับ โรบอก เซียนต่ำนะฮะ ขณะนี้เรามาดูการแข่งขันกอล์ฟกันนะครับ มานะครับคนนี้ใกล้มาแล้วนะครับ ใกล้มา แล้วลงเข้าไปแล้วครับอืออย่างสวยเลยครับขณะนี้ อุ้ยเลิกภาคเลิกภาคโอเคมา โฟกัสกับเกมผมขึ้นมาเป็นอันดับสี่ นะจ๊ะ ตรงนี้ ไม่ไหวแล้วอ่ะ ร้องไห้เลย มันก็ หาวิธีนะ ไป เออทางลัดทางลัดทางลัดครับทางลัด เออไหลเอ้าไม่ไหลต่อเหรอโอ้ไหลละ บักนิดนึงจ้ะ ประมาณ ประมาณเจ็ดสามสิบเจ็ด นี่ แล้วก็อันนี้ก็ประมาณ สิบห้าประมาณเอ้สิบหก เอาอีกแล้วนะเหลือไว้ห้าหนึ่งมิลลิเมตรอีกแล้วนะ เอาไปหนึ่ง เอาไปสี่แล้วกัน คือแบบกลัวรถตีแล้วพุ่ง ออกจากสนาม ไปเลยนะ อุ้ยคนนี้สวยฮะ แบบตีกำแพงแล้วชนอันนี้ อุ้ย นี่เก่งแฮะตีแค่สองลูกเข้าเลย ไป ประมาณเจ็ดสิบ ห้า ปังปังปังเอ้าเฮ้ยมันกระเด็นกลับมาอะไรเงี้ย เฮ้ยเกมนี้เล่นเพลินมากเพลินเพลินแบบเพลินนะ อืม เพลินแล้วก็หัวร้อนด้วยใครอ่ะ หัวร้อนก็เล่นได้นะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเข้าเลยอ่ะ คือต้องพอดีเป๊ะนะ ประมาณห้า ประมาณห้า แปดก็ได้ เรายังอันดับสี่อยู่นะครับอุ้ยมีคนเอาสองแล้วลงเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ นี่คือ แบบห้าสิบ ไม่เอาละเอาเจ็ดสิบหก อุ้ยอะไรเนี่ย เอาประมาณห้าสิบสี่สิบก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวอ่ะไม่ทันเอ้ยไม่ไม่ใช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 ่ไม่ กลายเป็นเพลงอีก บอกว่าไม่ใช่มันต้องอย่างนี้สิ เออเรา เราจะมา แต่เราต้องเฉียงเฉียงหน่อย ตีระดับเจ็ดสิบสาม โอ้ย เราต้องคำนวณนะครับ วันนี้อาจจะแรงไป เราต้องประมาณ หกสิบสาม ซึ่งทำให้มันเลี้ยวแล้วล่วงไปเลย ทฤษฎีนี้ได้แน่นอน ปัง อือหือ ไม่ได้อีก สิบสโตรกแล้วเนี่ย คือร้อนจะเป็น heat stroke แล้วนะฮะ ไม่เอ้ย ไม่ใช่ เอ้า ทีนี้ได้ แล้วมาหมดตอนเวลา ได้ตอนที่เวลาหมด อะไรครับ เรามาดู เราได้อันดับสี่ คือง่ายมาก โอ้ ง่ายมากนะ ง่ายมากนะฮะ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้ จะได้แจ้งเตือนท่านผู้ชมเลย แล้วก็ แล้วก็ มีแบบ เกมไหนๆ ใน Roblox ที่สนุกท่านผู้ชมก็ไปลองเล่นได้ นะครับ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย